มาแล้วจ้า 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 สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้พบกับถ่ายทอดสดกีฬาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดทุกอย่างเลยนะครับเป็นกำลังใจให้กับแอดมินแล้วก็นักตบ volleyball สาวทีมชาติไทยต่อไปพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันเลยจ้า สวัสดีครับพบกับถ่ายทอดสดกีฬาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงนะครับเรื่องของการแข่งขัน volleyball หญิงชิงแชมป์เอเชียในปีนี้ซึ่งหลายคนก็กำลังจะลุ้นนะครับว่าใครจะได้ไปตัวแทนไปแข่งชิงแชมป์โลกนะครับ คือก่อนหน้านี้มีข่าวที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับทางคุณปรีชาชาญได้ออกมาเปิดเผยนะครับเมื่อวันสองวันที่ก่อนหน้านั้นนะครับว่าไม่มีใครรับเป็นเจ้าภาพเลยนะครับจากการแข่งขัน สโมสร volleyball หญิงชิงแชมป์เอเชียนะครับ จะหาตัวแทนไปแข่งอะไรยังไงก็สุดไม่มีนะครับสุดท้ายนะครับเป็นทางโคราชนะครับบ้านเรานะครับเป็นเจ้าภาพการแข่งขันนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะไม่มีการแข่งขันแล้วก็ไม่มี พัฒนาศักยภาพของลีกอาเซียนของเรานะครับ ทำให้นะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับเพิ่งเคยจัดมาอยู่เรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดล่าสุดนะครับ CV League นะครับที่จัดมาล่าสุดนะก็ถือว่าทำให้ ชาวเอเชียนะครับได้ มีส่วนร่วมในการจัดการแข่งขันชิงแชมป์สโมสร เอเชียนะครับ แล้วก็ ถือเป็นเรื่องดีนะครับสำหรับประเทศไทยนะครับถ้าไม่มีการจัดมันก็จะดูแย่นะครับ เราก็ทำหน้าที่รับหน้าเสืออีกครั้งหนึ่งทั้ง นครราชสีมานะครับเราก็จะมีโอกาสนะครับได้เข้าไปเล่นแล้วก็มีโอกาสคว้าแชมป์ด้วยนะครับ อาจจะมีตัว ต่างชาติเข้ามา เล่นนะครับ เพราะว่าอาจจะมีการจัดต่อเนื่องนะครับอาจจะมีการจัดไทยลีกต่อเนื่องด้วยนะครับ ก็น่าสนใจนะครับว่าอาจจะมีตัวต่างชาติของทีม สโมสรด้วยนะครับ ก็ต้องมาดูนะครับว่ามีทีมไหนบ้างนะครับมีเวียดนามหรือเปล่านะครับเวียดนามด้วยนะครับ ก็จะมี ร่วมแข่ง ด้วยเหมือนกันนะครับ ทางบิ๊กเตียนนะครับก็จะลงแข่งขันด้วยนะครับ โดยรายละเอียดนะครับการเป็นเจ้าภาพของโคราชนะครับสำหรับการแข่งขันสโมสรชิงแชมป์เอเชียนะครับนายชัยวัฒน์ชื่นโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับและพลโทอดุลบุญธรรมเจริญนะครับแม่ทัพภาคที่2และประธานสโมสรกีฬาว volleyball จังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยนะครับว่าสหพันธ์ฟุตบอล นานาชาติหรือ มอบหมายให้ โคราชนะครับเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน volleyball สโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียครั้งที่2ครั้งที่24ครับ 2024 นะครับ ก่อนหน้านี้มีการจัดมาแล้วนะครับทั้ง 6 ครั้งนะครับถือว่าเยอะมากๆและครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ 3 ที่สโมสรระดับเอเชีย จะมาจัดที่เมือง ยาโมอีกครั้งหนึ่งนะครับ volleyball สโมสรยิงแชมป์เอเชียครั้งที่ 2 จะมีตัวแทนจากสโมสรนะครับทวีปเอเชียรวมทั้ง 12 ทีมนะครับเข้าร่วมแข่งขันและประเทศไทยนะครับในฐานะเจ้าภาพจะส่งตัวแทนแข่งขันได้ 2 ทีมนะครับซึ่ง นครราชสีมา ส่งเข้าประกวดนะครับ ซึ่งเป็นแชมป์ มานะครับจะได้รับสิทธิ์ ซึ่งแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าโคราชนะครับในฐานะแชมป์นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเป็นมาในฐานะเจ้าภาพนะครับ ทีมที่เป็นรองแชมป์จะได้เลื่อนเข้ามาเป็นตัวแทนอีกทีหนึ่งดูจากตรงนี้นะครับมันมีสถานการณ์ที่เราทราบกันดีว่าอีกทีมหนึ่งจะเป็นใครนะครับ ขณะเดียวกันนะครับสโมสรนครราชสีมานะครับเคยลงแข่งใน ฟุตบอลหญิงนะครับชิงแชมป์เอเชียก่อนหน้านี้2ครั้งนะครับในปี 2014 แล้วก็ที่จังหวัดนครปฐมนะครับจบที่อันดับ 5 นะครับ แล้วก็ที่โคราชนะครับจบด้วยรองแชมป์โดยเป็นช่วงที่การแข่งขันในรูปแบบ ของโควิดนะครับซึ่งมีผู้ชมการแข่งขันครั้งนี้นะครับครั้งที่ผ่านมานะครับ แล้วก็จะมี ช่วงนั้นครับอาจจะเป็นติดโควิดนะครับเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะไม่สามารถที่จะเรียกความมั่นใจมาได้นะครับ สนามชาติชายฮอลล์นะครับเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นเจ้าภาพในระหว่างวันที่ 22 ถึง 29 กันยายนนะครับ และทีมชนะเลิศ ในรายการนี้ครับก็จะเข้าไปแข่งขันใน volleyball หญิงชิงแชมป์โลกนะครับที่จัดที่ประเทศจีนนะครับ จัดใหญ่จัดเต็มนะครับสำหรับเป็น สิ่งที่ทุกคนจะต้อง ทำการแข่งขันแล้วก็ปรารถนาที่จะมาเล่นในรายการนี้นะครับเพื่อไปสู่ การเป็นเจ้าภาพการเป็นนัก volleyball หญิงชิงแชมป์โลกนะครับ ก็เป็นการฝึกซ้อมนะครับเป็นภาพการฝึกซ้อมนะครับ ก็จะมี โค้ชนะครับ ออนอุมาสิทธิรักษ์นะครับ ก็ต้องมาติดตามกันนะครับว่าทีมชาติไทยนะครับหรือทีมจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นเจ้าภาพนะครับ จะสามารถที่จะ เป็นแชมป์ได้หรือไม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นการพัฒนานะครับในการจัดการแข่งขันด้วยนะครับแล้วก็เป็นการกระตุ้นนะครับให้กับนัก volleyball หญิงนะครับเพื่อพัฒนาแล้วก็ต่อยอดไปสู่ทีมชาติไทยต่อไปนะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปนะขอบคุณที่รับชมรับฟัง รักทุกท่านคิดถึงทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดไปคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ